นิสสันนาวาร่า Black Edition เกียร์ธรรมดา ค่างวดเพียง 6,000 กว่าบาทค่ะ ไปชมกัน ตัวรถจะเป็นสีขาวนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงาเนาะสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Black Edition นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยสีดำนะคะ มีลายสติกเกอร์ด้านข้าง มีซุ้มล้อแต่งมานะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อเดิมโรงงานเลยนะคะ มีบันไดข้างนะคะ มือเปิดจะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวดูข้างในกันสักนิดนึงค่ะ ด้านในนะคะจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะสำหรับรุ่นนี้พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันเครื่องเสียงเดิมๆนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 115,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองเลยค่ะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ดูห้องผู้โดยสารสักนิดนึงค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ จะมีแอร์นะคะที่สามารถปรับได้เองเลยนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังสักนิดนึงค่ะของท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้นะคะแม็กไลเนอร์เดิมๆจากโรงงานเป็นของนิสสันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีกล้องมองหลังมาให้นะคะ ตรงนี้แล้วก็โลโก้ตรงนี้เนาะมาพร้อมกันชนท้ายให้เรียบร้อยนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัว E นะคะ เครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ ค่างวดต้องบอกว่าผ่อนสบายๆเลยค่ะ ตลอดอายุสัญญาได้เลยนะคะ เพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยค่ะนะถ้าใครอยากจะเข้ามาชมรถจริงนะคะ เข้ามาที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์บ้านน้ำพานะคะ หรือจะ inbox เข้ามาหรือว่าจะโทรเข้ามาสายด่วน 0812386699 ค่ะ